สรุปผลการดำเนินงานสำนักงานเกษตรอำเภอบำเหน็จณรงค์จังหวัดชัยภูมิประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานเกษตรอำเภอบำเหน็จณรงค์ได้ดำเนินโครงการส่งเสริมการเกษตรดังนี้ กิจกรรมพัฒนาเกษตรกร โดยจัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้านหรืออกม เพื่อทบทวนบทบาทหน้าที่ของอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้การพัฒนางานอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน โครงการยกระดับคุณภาพมาตรฐานสินค้าเกษตรสู่มาตรฐาน จี เอ พี โดยนำเกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการ ศึกษาดูงาน เพื่อหาแนวทางการผลิตและการตลาด ผักปลอดสารพิษตามมาตรฐานสินค้าเกษตร จี เอ พี ณ กลุ่มแปลงใหญ่ผักหมู่ที่ สี่ ตำบลนาเสียว อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิ โครงการระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ โดยมีการจัดการถ่ายทอดความรู้เรื่องการวิเคราะห์จัดทำแผน และจัดเก็บข้อมูลต้นทุนการผลิต การจัดทำแผนการผลิตรายบุคคลหรือ ไอ เอฟ พี พี เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย ห้า ด้านของการจัดตั้งแปลงใหญ่ ให้แก่เกษตรกรสมาชิกแปลงใหญ่มันสำปะหลังหมู่ที่ แปด ตำบลบ้านเพชร และจัดการประชุมเชื่อมโยงการดำเนินงานคณะกรรมการเครือข่ายสพกและแปลงใหญ่ระดับอำเภอครั้งที่หนึ่ง เพื่อพัฒนาศักยภาพสพกและสร้างความเข้มแข็งของเครือข่าย และเชื่อมโยงสนับสนุนการดำเนินงานส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ โดยมีคณะกรรมการสพกและแปลงใหญ่ระดับอำเภอเข้าร่วมประชุม โครงการส่งเสริมและพัฒนาวิสาหกิจชุมชน โดยการจัดเวทียกระดับศักยภาพวิสาหกิจชุมชนจากระดับปานกลางเป็นระดับดีครั้งที่หนึ่ง เพื่อวิเคราะห์ความต้องการและจัดทำแผนพัฒนาวิสาหกิจชุมชน ณ ที่ทำการกลุ่มแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรบ้านหนองยายบุตรตำบลบ้านตาล และประชุมคณะอนุกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนระดับอำเภอครั้งที่หนึ่ง เพื่อขับเคลื่อนการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนระดับอำเภอ ให้เป็นไปตามกลไกการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน และติดตามความก้าวหน้าของวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่ โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร กิจกรรมจัดกระบวนการเรียนรู้ด้านการจัดการดินปุ๋ยชุมชน โดยถ่ายทอดความรู้แก่เกษตรกรเรื่องการเก็บตัวอย่างดิน การตรวจค่าวิเคราะห์ดินแก่สมาชิกสดปชหมู่ที่ หก บ้านสะเหลา ตำบลบ้านชวน โครงการพัฒนาเกษตรกรปราดเปรื่องหรือ Smart Farmer โดยอบรมหลักสูตรพัฒนาเกษตรกรให้เป็นเกษตรกรปราดเปรื่อง เพื่อประเมินศักยภาพและจัดทำแผนการผลิตรายบุคคล สำนักงานเกษตรอำเภอบำเหน็จณรงค์ร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดชัยภูมิ จัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่หรือ Field Day ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อกระตุ้นให้เกษตรกรเริ่มต้นการผลิตในฤดูการผลิตใหม่ โดยใช้เทคโนโลยีและภูมิปัญญาที่มีความเหมาะสมกับพื้นที่ โดยให้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ บริการด้านการเกษตรตามภารกิจ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีส่วนสนับสนุนในการลดต้นทุนการผลิต การเพิ่มผลผลิต และพัฒนาคุณภาพสินค้าเกษตร ในการนี้ได้มีเกษตรกรอำเภอบำเหน็จณรงค์ อำเภอจัตุรัส อำเภอเทพสถิต และอำเภอเนินสง่า เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ณ สภก.หลักอำเภอบำเหน็จณรงค์หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลโคกเพชรพัฒนา นอกจากนั้น สำนักงานเกษตรอำเภอบำเหน็จณรงค์ร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดชัยภูมิ เยี่ยมเยียนและติดตามผลการดำเนินกิจกรรมของเกษตรกรรุ่นใหม่ Young Smart Farmer นายทวาสใจเย็น เจ้าของฟาร์มผักไฮโดรโปนิกบำเหน็จณรงค์กรีนฟาร์ม เพื่อเป็นต้นแบบของการปลูกพืชใช้น้ำน้อยในฤดูแล้ง และส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกพืชใช้น้ำน้อยแทนการปลูกข้าวนาปรัง และลงพื้นที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้ปลูกหอมแดงแปลงใหญ่ที่บ้านโป่งมีชัยตำบลโคกเริงรมย์ เพื่อรับฟังปัญหาและเสนอแนวทางการพัฒนา ให้หอมแดงอำเภอบำเหน็จณรงค์เป็นที่รู้จักของคนทั่วไป ภายใต้สโลแกน หอมแดงใหญ่ ทนนาน ปลอดภัย ที่โปร่งมีชัย ชัยภูมิ นอกจากนั้นยังลงพื้นที่รณรงค์สร้างความเข้าใจถึงปัญหา และผลเสียของการเผาในพื้นที่การเกษตร และแจ้งให้ผู้นำชุมชนประชาสัมพันธ์ ย้ำเตือนผลกระทบจากการเผาให้เกษตรกรในพื้นที่ได้ทราบโดยทั่วกัน
บำเหน็จ
บำเหน็จณรงค์
ร่วมใจ
ร่วมใจหยุดเผา
หยุด เราทำได้
เราทำได้เฮ้
เอ้